รายงานการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ครูกศนตำบล รอบการประเมินครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรพีภัทร หล้าอ่อน ครูกศนตำบลกศนตำบลกุดขอนแก่น ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านค้อ ตำบลกุดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเวียง ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านค้อตั้งอยู่บ้านค้อหมู่ที่ สิบห้า ตำบลกุดขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เพื่อทำกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีบุคลากรดังนี้ หนึ่ง นางสาวนันทวรรณมาลัยขวัญ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศนตำบล สอง นายรพีภัทร หล้าอ่อน ครูกศนตำบลปฏิบัติหน้าที่ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านค้อ และ สาม นางสาวทิพย์กมลหลวงพุทธา ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโพนพัฒนา ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านค้อกศนตำบลกุดขอนแก่นมีการรายงานผลการการปฏิบัติงาน ในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐานสำคัญของตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นผลการวิเคราะห์ สวอต ของกศนตำบล ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนดดังนี้ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบครู หนึ่ง คนต่อนักศึกษา ห้าสิบหก คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และความสำเร็จความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน และมีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทางภาคเรียน มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่นการติดตาม การขาดเรียน พบกลุ่มของนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มหรือเรียนออนไลน์ได้ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียน และลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน จำนวน หก คน จบการศึกษาจำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม ข้อมูลจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ไอ ที ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับดังนี้ ระดับจำนวนนักศึกษาทั้งหมดมีสิทธิสอบจำนวน ห้าสิบหก คน เข้าสอบปลายภาคเรียนจำนวน สี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านค้อ มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีสิทธิสอบจำนวน ห้า คน เข้าสอบจำนวน ห้า คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ สูงขึ้นไปจำนวน ห้าสิบหก คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รายงานสรุปผลการเรียนในภาคเรียนนั้นจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ไอ ที ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรการสานตะกร้าพลาสติก รูปแบบชั้นเรียนหลักสูตรช่างทาสีพื้นฐาน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกพืชผัก สมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานรายงานสรุปผลการดำเนินงาน รายงานจากระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการสานตะกร้าพลาสติก หลักสูตรช่างทาสี การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาสังคมและชุมชนขับขี่ปลอดภัยใส่ใจชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การดำเนินงานโครงการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน สิบ คน บ้านหนังสือชุมชนจำนวน สามสิบ คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน สิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายจำนวน สอง คนเป็นไปตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนดังนี้ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและซุ้มหนังสือประจำหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การสนับสนุนทรัพยากรได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานพัฒนาชุมชนสังคม ณ บ้านหนองโพน ตำบลกุดขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ หนึ่ง โครงการค่ายพัฒนาวิชาการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สอง โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติดในสถานศึกษาไวโซน สาม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนติวเข้มเติมเต็มความรู้ ยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ โครงการพัฒนาทักษะชีวิตขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร ห้า โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน สู่ชุมชนสะอาด หก โครงการกีฬาต้านยาเสพติด เจ็ด โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพหลักสูตรอาชีพด้านการค้าขาย แปด โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เก้า โครงการเสริมความรู้คู่ความคิดติวเข้มเอ็นเน็ต สิบ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย สิบเอ็ด โครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะวิชาการของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรการทำทุงอีสาน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านค้อตำบลกุดขอนแก่นได้ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาทักษะอาชีพเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาชีพของบุคคลและกลุ่มบุคคล เป็นการแก้ปัญหาการว่างงาน และส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ทำงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานทะเบียนออกวุฒิตรวจสอบวุฒิลงทะเบียนให้กับนักศึกษา สอง ได้รับมอบหมายเข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้หลักประชาธิปไตย สาม ได้รับมอบหมายเข้าร่วมตรวจกระดาษคำตอบและความถูกต้องของกระดาษคำตอบ สี่ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการเข้าร่วมเก็บตัว และแข่งขันกีฬากศนเกม ห้า ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมโรงเรียนภูเวียงวิทยาคม กระผมนายรพีภัทร หล้าอ่อน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณครับ